เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชว YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Altis กับราคาเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง หนึ่งจุดแปด E ครับคันนี้ หนึ่งจุดแปด ตัว E สภาพเดิมๆ แม็กสวยยางดอกหนาใช้ได้อีกยาว เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดด้วยนะครับ สวยหรู วี ไอ พี แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า เบาะหนังฟูๆ ไม่ขาดไม่แฟบนะครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวย body สวย ไมล์เพียงแสนสองเท่านั้นเอง เกียร์ออโต้แท้ครับ ไมล์แสนสอง ขออภัยครับ ไมล์สองแสนหนึ่งนะครับ ไมล์สองแสนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ไมล์แสนสองครับ ไมล์สองแสนหนึ่ง ของเครื่องเดิมๆนะครับ คันหน้าบางๆ สติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนักนะครับ เดิมๆ แห้งๆครับ body ดีมาก สภาพอย่างนี้เป็นนี่นะครับ ไม่น่าใช่แท็กซี่นะครับ น่าจะเป็นรถบ้านนะ สภาพนี้ ดูเลขทะเบียนดูตัวรุ่นรถก็น่าจะเป็นรถบ้านนะครับ แต่ยังไงก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ไปดูทดลองขับกันก่อน เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ